ดูยังไงก็เลนะ
เออ
ก็ขนมไหม
ขนมเบื้อง
เอาอันนี้คือเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
เอาใบจานยังไม่ทันได้โต้วาทีเลย
ไก่ทำอะไรอยู่ ข้าวผัดอเมริกัน
เอา
จะตอบว่าแบบ
อะไร
พูดอย่างนี้ได้เลยใช่ปะตรงเนี้ยได้ไหม ได้
พูดข้างนอกตะโกน
แต่พูดให้ได้ยิน
เข้ามาให้ได้ยิน
ตะโกนอะ
พูดจากข้างนอกตะโกนเข้ามาให้ได้ยิน
ให้ได้ยิน กระซิบจนกว่าจะได้ยิน เหมาะเลย แบบวีแบบ
ยังไม่ถูก ผิด ไม่ใช่
หน้าหนูเป็นไงอะดีปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ ไม่ใช่แอปแอป สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเกม Challenge โอเค
เกม challenge มีหน้าใหม่มีหน้าใหม่ใครบ้างใครใครเอ่ยใครเอ่
เออว่าไม่ได้ทักไม่ได้ทักใครเอ่ยต้องแนะนำตัวนะคะ
ย
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อการนะคะ
สีสันสดใสขนาดนี้ให้ทายว่าเราจะมาเล่นเกมอะไรกัน
ระบายสี
เทเลทับบี้ ถูกต้อง คือสมัยนี้มันก็ AI แบบว่าสวยอะต้องเก่งไหม ตอบเลยเหรอ
หนู
ไปกันเลย
เริ่มค่ะ ขนมค่ะ
มองไม่เห็นเลย
ทายภาพปริศนา อะไรนะ
ฝอยทอง มันทองหยิบทองหยอด
ทำไม
ข้าวต้มมัด
อ๋อ ดูยังไงก็เลนะ
เออ
ก็ขนมไหม
ขนมเบื้อง
ขนมชั้น
นี่คือฉันเหรอ
ชั้นขนม
ขนมชั้นผิดนะเนี่ย
นี่ก็ไปวิเคราะห์แบบข้างในซองเลยอะว่ามันมีอะไร
เออ
มันมีเสียงมาแล้ว
ไก่
อาหารไทยค่ะ
ไก่ย่าง
ข้าวผัดไก่
ข้าวมันไก่ อะไรอ่ะ
ข้าวผัดไก่
เอาอันนี้คือเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
เอาใบจานยังไม่ทันได้โต้วาทีเลย
ไก่ทำอะไร ไก่เดิน
ไก่ย่าง
ไก่เยอะ
มีที่ไหนไก่เดินเนาะ
จะบอก
โอเค ข้าวผักบุ้งไฟแดง
น้ำพริกเผา
อ๋อน้ำพริกเผา
ต้องมองกว้างๆ
โอ้ย หมูทอดกระเทียม yes
แต่เอาจริงๆนะพอยืนอย่างเงี้ยแม่งกดยากมากเลยอะ
ต่อไปเลยต่อไปถือว่ายาว
What the fuck?
โอ๊ย
จ่ามงกุฎ
ง่ายเกิน
โอ้โห
ตบเลยค่ะ
นี่คือจ่าเหรอ
ต่อไปก่อนมีเรื่องพูด
จ่ามงกุฎในความคิดของทุกคนคืออะไร
มันสีเขียวปะแล้ว
เออไม่รู้ว่าเคยได้ยินแต่ชื่อ
เออแต่นี้ไม่รู้จักอ่ะ
มีสีขาวเป็นแบบคล้ายๆอันนั้นไม่รู้
อันเนี้ยคือคนจะเข้าใจผิดคืออะไรวะจ่ามงกุฎคือเหมือนกะละแมกับขนมทองเอกเฮ้ยไม่ใช่ทองเอกขนมอะไรสักอย่างอะที่คนเขาเข้าใจผิดอะ
ปิ้งปิ้งโอเค
คือลูก
โอเคต่อไปเลยค่ะ
หมูย่าง
หมูลุยสวน
ฮะ
หมูหัน
หมูแดดเดียว
อุ้ยหมูแดดเดียว
เอ้า แดดเดียวหรือหัน
แล้วหนู0 คะแนนอยู่คนเดียวตายห่า
แดดเดียวหรือหันแดดเดียวหรือหัน
ต่อไปเป็นอาหารค่ะแบบอยู่ในร้านตามสั่งเลยทั่วไปทุกคนสั่ง
อะไร
อะไรอ่ะ
โอ้ยรู้แล้วเอาเร็วๆ
ข้าวผัด
ข้าวผัดอเมริกัน
เอา
จะตอบว่าแบบ
ราดหน้า
อุ้ยรู้เลยอ่ะ
เฮ้ยขนมไทยขนมไทย
กล้วยบดช
กล้วยแนนซี่ไป
ี อุ้ย
ขนมไทย
บัวลอย บัวละ
ขนมคองบัว
โอ้ยถูกแล้ว
อาหาร
หมูน้ำตก
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยทำไมหมูมีขนหมูลองแฮอะ
กลัว
ต้มปลา
ปลานึ่งมะนาว
แกงปลาช่อม
ปลาส้ม
แกงปลาส้มคืออะไร
ปลาส้ม
อ๋อ
แซลมอนไงปลาส้ม
ข้าวต้ม
แต่ว่ามีส้มสองพยางค์
อ๋อ
แกงส้ม
ฮะ
ก็ตอบเลยไม่อยาก
แล้วปลาเด่นมาก
เบสิก
ไข่ลูกเขยไข่พะโล้ไข่ดาว
อ๋อเบคฟาส
ถูกต้อง
มือจับหูดิมือ
เออกดไม่ทันอ่ะ
ไข่แล้วก็ดาว
อะไรเนี่ย อาหารไทย
มีคำว่าแต่
โอ้โห
โป๊แตก
ตัวแตก
โป๊แตกคืออะไรอ่ะ
อาหาร
โป๊แตกไงเหมือนต้มยำอะ
ไม่เคยรู้ไม่
ที่มันแซ่บๆอะ
เราขึ้นลูก
อ่าขึ้นลูก
ปิ้ง
ต่อไปเป็นอาหารค่ะอีสานด้วยอาหารอีสาน
พี่สันเดชชอบพูดมาก
ลาบส้มตำ
คำพูดนี้กำลังเป็นไวรัลแบบสุด
ถูกแล้วไม่รู้ละ
อ้อม
จะบอกหน่อยอ่ะ
จะมาน้อยอะไรอ้อมอ้อมอ้อม
อุ้ย
เป็นอาหารอีสาน
ไข่มดแดงยำไข่มดแดง ปลาล้า
ลาบปลาตอง
แต่ขาย
ปลาส้ม
ปลาทองฉันจะมาปลาทองอะไร
อ่ะค่ะก็ผ่านไปแล้ว15ข้อทุกที
<laughs>
รู้สึกดี
พร้อมยัง
ทีมงานพร้อมยัง
ไป
ไปกันต่อ
ข้อที่6เป็น
16
ข้อที่16เป็นอาหารเป็นขนมไทยนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอาเลยเหรอ
ใช่
ไวจังอ่ะ
ไว
เป็นขนมไทยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง
ไวจังวะ
ขนม
กี่พยางค์
สองพยางค์
เฮ้ยแป๊บนึง
สามพยางค์
ไปละอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขนมเบื้อง
ข้าวเกรียบ
ภาชนะอะไรมันใส่ภาชนะอะไรวะ
ขนมจาน
โอเค
ขนมไม้
ขนมถ้วย
อุ้ยขนมถ้วย
ต่อไปเป็นขนมหวานเหมือนกันค่ะ
เบาหวาน
ลอดช่อง
ถูกค่ะ
โอ้ จะตอบขนมสู่โลกอนาคต
ตอนแรกคิดว่าจะตอบว่า MRT
ไม่จะตอบอันนี้ละ
แอร์พอร์ตลิ
ข้อต่อไปเป็นอาหารไทยนะคะ
จับหูจับหู
ห้ามจอดรถขวางประตู
พระกระโดดกำแพง ก็ชัดเจนพระกระโดดกำแพง
เอาดิรีบตอบดิ เอาดิตอบเลย
ขนมเปียกปู
นึกว่าข้างหลังเป็นอันนั้นอะกล้วย
โอ้โห
ต้องตัดได้ใหม่แล้วแหละ
อาหารเหนือเอาไป
อ่ะไป
ไม่รู้
ไม่รู้เลยอ่ะ
ข้าวซอย
รู้เลยอ่ะแบบยังไม่ทันเห็นเลย
ใช่ รู้แล้วอ่ะ
เป็นอาหาร
ส้ม
ส้มตำ นั่นไงโคกเออมันมี
ตำข้างหลัง
แม่จริงก็เอาคนตำสิ
โคก
อาหาร
ขนมจีน
ข้อต่อไปเป็นขนมค่ะ
ขนมเต่า
ขนมไข่เต้า
เหนื่อย หนมแล้วน่ะ
ขนมต้ม
ไม่ใช่
ขนมหม้อแกง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เอาคะแนนก่อนเมื่อกี้เงียบไปนะ
เป็นอาหาร
โอ้โหรู้แล้วเนี่ย
ผัดไทย
อุ้ยจะตอบเลย
เฮ้ย
อาหารไทยค่ะ
ข้าวขาหมู
ไม่ทัน
บอกแล้วเราต้องมาว่ะ
เฮ้ย
หลังสุดท้าย
ร้องไห้ไปแล้ว
อาหารใช่ไหมอาหาร
โอ๊ย ผัดขี้เมา
ขี้เมา ขี้เมา
อ้าว
อะไรอ่ะ
มันคือ
ขึ้นต้นด้วยเนี้ยใช่ไหมคะ
เต้าหู้
ทรงเครื่อง
ตกเครื่อง
อันนี้ตอบ
เฮ้ยขี้โกงอ่ะ
ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
ไม่ให้เขาเลยให้เขาไปถูกเอาไปเลยเอาไปเลยเอา
อ้าว
เอาเขาตอบ
เต้าหู้เครื่องเทศนี่ก็ว่า
ทรงเครื่อง
จู้ฮู้
เอาตู้หู้ค่ะ
จู้ฮู้ไม่เอาจู้ฮู้
ต่อไปเป็นข้อพิเศษเป็น
ไม่ใช่จู้ฮู้
เอ้านี่ไม่ใช่ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
เครื่องดื่ม
โอเค
ไวจังวะเฮ้ย
ไวกว่า
ชาไทย
ก็เกิน
อย่าเพิ่ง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 
อุ๊ย
จบแล้ว
งั้นตำหูงั้นตำหูงั้นตำหูตำมืออยู่ตรงเนี้ย
เอายัง
เอาเหรอกำลังจะแกล้งพูด
มันไทยยังไงอะ
เออมันไทยยังไง
ไทยยังไง
ชา
ไหนไทย
ไหนไทย
ชาเย็นเนาะเขียนว่าชาเย็น
อ้าว
โมคะไหมล่ะข้อเนี้ยโมคะ
คนที่ได้ที่หนึ่งนะคะว่าซัน
หัวข้อวะ
เย้
อันดับสองมีใครนะ
เหมือนจะรู้ตัวอีกแล้ว
คือถ้า replay ไปตอนแรกๆอะเงียบกริบอะอุ้ยตอนนั้นหนู0
เดียวหรือสาม
คะแนนอยู่คนเดียวไปค่ะ
อุ้ย
บัวลอยยา
อันดับสองก็คือพี่รถนะคะได้ไป8 คะแนนค่ะการได้ไป6คะแนนค่ะ
เอะ เฮ้ย
ตอนสุดท้ายเขาก็เกือบจะได้อันดับ3ด้วยนะ
แต่ตัวเอง
อืม
ค่ะ
<laughs>
รู้สึกยังไงบ้างคะถามเองก็ได้
นะ
อ๋อเล่นจบแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไง
มันก็มีภาพที่ยากภาพที่ง่ายส่วนยาก
มันก็ไม่ได้ บ้าง
อืม
ไม่ส่วนยากว่ะส่วนมากก็จะง่ายซึ่งไม่ง่ายเลยไม่ยากแต่ก็ยาก
ใช่ ก็คือเนี่ย
กดไม่ทัน
ใช่มันกดไม่ทัน
แค่เนี้ยเลย
มันง่ายหมดเลย30อะแต่กดไม่ทัน
หรอ
ถ้ากดทันอะ30เต็มละ
สำหรับพี่คือ
โอ้โห
ก็นี่คือตอนแรกอะยากแต่พอมาหลังๆรู้แก้วแล้ว
อย่างที่ซันเดย์บอกก็มีทั้งง่ายแต่ก็
นะ ถ้าโตมากับเทคโนโลยีอะ จะยากสำหรับคนที่แบบว่า
เอ๊ะ
โตมากับดิน
พอดีเราก็โตมากับดิน
ขนมครกเด็กมาย่าเลย
หนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปก็พอตอบได้
เป็นไงปกติเขาจะอยู่หลังกล้องตลอดแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจความรู้สึกยัง
ฉันตอบได้แต่ฉันกดไม่ทันแค่นั้นเลย
แต่ ฉันตอบไม่ได้แต่ฉันตอบได้ อันนี้เป็น MVP ของ EP นี้ไปแล้วก็ยินดีด้วย
อืม
ขอบคุณนะได้จะชินหรอ
ก็
เฮ้ย
เดี๋ยวดู EP ต่อไป
ต่อไปก็ยังไม่รู้จะเป็นเกมแบบไหนอะไรอย่างงี้ก็รอติดตามชมนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราอยากให้ทุกคนติดตามกันเยอะๆนะคะถ้าชอบก็คอมเมนต์ได้แล้วก็ติดตามทุกคนไปด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าแล้วเจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุก
โตโตโตนะคะ ก็เห็นมาทุก EP ก็เลยเอาเป็นแบบทุก EP เลย